สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับ Nissan Elgrand Van เวอร์ชันนำเข้าสีเงินรถตู้สุดหรูที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและความหรูหรา เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Nissan Elgrand มีดีไซน์ที่โค้งมนและล้ำสมัยเส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูปราดเปรียวแม้จะเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนนพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราให้กับรถ ด้านหน้าของรถมีกระจังหน้าขนาดใหญ่สีโครเมียมดูพรีเมียมและโดดเด่น ส่วนกันชนหน้ามีดีไซน์สปอร์ตเล็กน้อย ทำให้รถดูไม่อึดอัดและเรียบหรูในเวลาเดียวกัน มองมาที่ด้านข้างตัวรถบานประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งช่วยให้ขึ้นลงสะดวก แม้ในที่จอดแคบเสา C และเสา D ถูกออกแบบให้เรียบเนียนกับตัวรถ เพิ่มความลู่ลมและลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 18 นิ้วช่วยเสริมให้ตัวรถดูมั่นคงและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ส่วนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ ด้านหลังของ Nissan Elgrand Van ออกแบบให้มีความหรูหราและกว้างขวาง ไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบหรูช่วยให้รถโดดเด่นในยามค่ำคืน พร้อมประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ทำให้การขนสัมภาระหรือกระเป๋าเดินทางทำได้ง่ายและสะดวก ภายในห้องโดยสารเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดของ Nissan Elgrand ด้วยการออกแบบที่เน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหรูหราหุ้มหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนเบาะตอนหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับ และมีที่วางเท้าและที่พักแขนครบครัน ทำให้ทุกการเดินทางยาวนานก็ไม่รู้สึกอึดอัด หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ตรงกลางคอนโซลรองรับระบบสัมผัส และเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบนำทางได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เพื่อให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ ทำให้ความสะดวกสบายภายในรถไม่เป็นรองใคร สมรรถนะของ Nissan Elgrand Van นั้นถือว่าทำได้ดีสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ V6 3.5 ลิตรให้กำลังแรงม้าและแรงบิดเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ Eco และโหมดปกติให้เลือกตามความต้องการ ระบบช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้ขับสบาย แม้เจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อก็สามารถซับแรงสะเทือนได้ดี ส่วนระบบเบรก ABS และ EBD ทำงานร่วมกับถุงลมนิรภัยรอบคัน เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยถือว่าเป็นอีกจุดเด่นของ Nissan Elgrand Van ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist และกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่ในเมืองหรือการถอยจอดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย สำหรับราคาของ Nissan Elgrand Van นำเข้าสีเงินอยู่ที่ประมาณ 3.2 ถึง 3.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือกมา ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับความหรูหรา สมรรถนะและความสะดวกสบายที่รถคันนี้มอบให้ ทั้งสำหรับการใช้งานส่วนตัวและครอบครัวที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางและความสบายในการเดินทาง สรุปแล้ว Nissan Elgrand Van เป็นรถตู้สุดหรูที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ที่มั่นใจและการโดยสารที่สะดวกสบาย การออกแบบภายนอกที่เรียบหรูแต่ดูทันสมัยภายในกว้างขวาง และเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่ช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องสนุกและสบาย สมรรถนะเครื่องยนต์ที่พอเพียงและช่วงล่างที่นุ่มนวล พร้อมระบบความปลอดภัยครบครันทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหารถตู้หรูสักคัน ถ้าคุณกำลังมองหารถตู้ที่ทั้งหรูหรา นุ่มสบายและปลอดภัย Nissan Elgrand Van สีเงินเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ทุกครั้งที่คุณนั่งอยู่ในรถคันนี้